เออสวัสดีครับนะ เออ ตายย้อนของครับพี่น้อง เอฟ ซี ตายย้อนสองกระบิ่งใจจงตายย้อนอันไฟนาสองดวง <laughs> มีการวิดีโอคอลกันแล้วเขาก็เจ้าหน้าที่เขาก็ตรวจสอบมือถือแล้วก็มีคลิปนะครับของผู้หญิงคนนั้นด้วย นะครับสิ่งที่สำคัญ แล้วพี่น้องจะคิดเป็นอื่นไกลไหมครับ อ่ามันต้องมีความสัมพันธ์นะครับนะมันก็มีการแอบแซบกันแล้ว
แล้วแล้วแล้วผู้หญิงอะเขาเอาผิดไหม
อ่า อ่า ผ้าหลุดทีใดเป็นหลายล้านนั่นแหละครับมันเป็นแบบนั้นไง
สี่สิบล้านเนาะ
อ่าสี่สิบล้านแล้วก็โดนไปอีกเท่าไหร่สามร้อยกว่าล้านมันหมดเท่าไหร่เป็นห้าร้อยล้านแล้ว
ยืมมาอีกสองร้อยล้าน
ยืมมาอีกเท่าไหร่อีกทีนี้แม่นะครับพี่น้อง
โอ
เอฟ้ซี
หากินง่ายขนาด
ซัวคักซัวเน่เนาะ อ่า นี่แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี แล้วทำให้ประชาชนคนไทยทั่วโลกทั่วประเทศนี่ ใจหายใจแป้วหมดแล้วทีนี้ การที่จะเข้าไปทำบุญการไปทำก็ ก็ก็กังวลใจแหละครับตอนนี้ใช่ไหม อ่า <coughs> นะครับนะ อ่านะครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็การจะทำบุญการทำนั่นทำนี่ก็กังวลใจแหละตอนนี้ก็มีแต่หลวงพ่อกอบหลวงพ่อโกยครับพี่น้องนะ อ่า นะครับ
หา
อ่า
หาพระปฏิบัติแบบ พระปฏิบัติไม่ได้พระอืมอืม
ยากครับพี่น้องเอฟ ซีนะมีแต่หลวงพ่อกอบหลวงพ่อโกยแหละมันมีน้อยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่จะ พระที่จะเป็นนักพัฒนานะไม่อันนั่นกับแบบนี้นะ อ่า การทำบุญต้องดูเหตุการณ์ด้วยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี อ้าว ถ้าสมมุติว่าเราทำบุญถ้าเราไม่ดูเหตุการณ์อ้าว ถ้าสมมุติว่าเรามีเงินร้อยหนึ่งอ้าวเราจะไปบริจาควันนี้เอาไปบริจาคให้คนรวยเขาจะประทับใจไหมล่ะเขาจะขอบคุณไหมล่ะอืม เขามีเงินร้อยล้านพันล้านอ่ะ อืมเรามีเงินร้อยหนึ่งไปบริจาคแบบนี้เขาไม่ได้สนใจเด้อเขาไม่ได้ดีด้วยนะ
อย่างนั้น
อืมเก็บไว้ซะตาเด้อ
แต่ว่าพระนะเอ่อ
อืม
นักพัฒนาก็มีนะแบบพอพอได้มาจากการอ่ะ
อืม เห็นไหมยัง
ร่วมทำบุญแล้วก็สร้างวัดสร้าง
ใช่เห็นไหมล่ะยัง
สร้างโรงเรียนสร้างโรงพยาบาล
ยังกับหลวงพ่อคูณแบบนี้น่ะ
หรือไม่ก็
บริจาคอย่างเดียวไม่ว่าจะเป็นอะไร คนป่วยคนตายไม่มีเงินก็อ่ะไปหา เออนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะบ้านลมตีลมอะไรก็ไปหา นะอันนั้นก็พระเป็นนักช่วยนักบริจาค
พระอาจารย์แบนที่อยู่ใกล้ๆเรานี่ก็เป็นสร้างโรงพยาบาลสร้างนู่นสร้างนี่เนาะเพื่อประโยชน์เนาะของสาธารณะ
อืม อืม นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ
แล้วก็มีเอ่อ หลวงตาบัวก็เอาไปใช้หนี้ <laughs> ให้ประเทศอย่างเงี้ย
อืม ใช่ผม
เอออย่างนั้นมันก็ เราก็เอ่อ
เหมือนกับเหมือนกับอะไรเหมือนเขาก็เอาเงินไปฝากไว้กับท่านนั่นแหละเออเหมือนเขาเอาเงินไปฝากไว้กับท่านนะ เออแล้วก็มาสร้างสาธารณูปประโยชน์เลยทีนี้ไม่ว่าจะเป็นในโรงเรียนโรงพยาบาลไม่ว่าจะเป็นสะพงสะพานเนาะ นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ นะครับนะ อันนี้แหละทำให้คนเนี่ยนะมันมันทำให้คนมันเขาเอื้อมละอา พี่น้องไม่อยากให้คนเข้าไปทำบุญนะ อืมมันเป็นแบบนี้ครับพี่น้องนะ เออ มีแต่หลวงพ่อกอบหลวงพ่อโกยทั้งนั้นแหละครับพี่น้อง เอฟ ซี นะผมก็คิดว่าเออนะคนที่ พระ ที่มีรายได้ดีๆก็เยอะนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ มีรายได้ดีๆก็เยอะนะ มันต้องตรวจสอบแล้วนะครับนะต้องตรวจสอบแล้ว เยอะนะครับที่มีรายได้ดีๆเงินได้มาแบบไม่ง่ายไงครับพี่น้อง เอฟ ซี เห็นไหมล่ะ มันก็ออกมาในรูปแบบแบบนี้ ถ้าเขาไม่มีการส่งสายลับหรือสายสืบเข้าไปคงไม่รู้หรอก นะครับนะ อ่ามันเป็นแบบนี้ในวงการนี้นะครับนะ คนถึงกับอึ้งเลยพี่น้อง เอฟ ซี อึ้งทั้งประเทศเลย ยอมจำนนด้วยหลักฐานเลยล่ะครับพี่น้องไม่ว่าอะไรเส้นทางการงงการเงินเขาใช่ไหมล่ะ อ่าเส้นทางการงงการเงินครับพี่น้อง นะครับนะ มันเป็นแบบนี้ ค่อยเฮ็ดเวียกก่อนเด้อเดี๋ยวมาอ่า เดี๋ยวมาเด้อครับครับผมอ่าครับผมด้วยนะ มันก็เป็นแบบนี้แหละครับพี่น้อง เห็นไหมล่ะ อืมมันเป็นแบบนี้ มันเกิดมาจากไหนครับก็มาเกิดมาจากมาจากผู้หญิงนี่แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี มาผู้หญิงมาหลอกล่อทีนี้พออะไรครับพอมีอะไรกันมีเพศสัมพันธ์ไปเชิงกันมีอะไรที่ลึกซึ้งกันทีนี้มีการโชว์อะไรครับภาพที่ อ่าวิดีโอคลิปที่อะไรอาบนงอาบน้ำมีการวิดีโอคอลกันทีนี้โอ้ยสำเร็จความคงความใกล้แล้วมัน
โชว์ของลับ
เกิดความโชว์ของลงของลับเลยทีนี้ว้ายโอนไวล่ะครับที่แย้มทีนี้ โอนไวล่ะครับพี่น้องจริงหรือเปล่าใช่หรือไม่ <coughs> อันนี้มีผู้หญิงเข้ามาเกี่ยว อ่าอันนี้ผู้หญิงมาเกี่ยวนี่แหละครับการให้ทำให้เกิดกิเลสตัณหาราคะไงครับพี่น้อง มันเป็นแบบนี้ นะที่สื่อที่อะไรเขาออกข่าวไง ถ้าจะบวชทุกวันนี้เราต้องตอนหำแล้วครับต้องตัดหำออกแล้วพี่น้อง เอฟ ซี
เฮ็ดคืออันทันทีเนี่ยบอก
เออมันต้องแบบนั้นนะครับพี่น้องคนที่จะไปบวชนั่นนะ
เหมือน เหมือนคนจีนที่เขาอัน
อ่านะ
อ่า
มันจะได้ไม่เกิดแบบนี้เกิดขึ้นนะครับนะ
ฮ่องเต้ป้องกันไม่ให้มีอะไรกับอันมเหสีกับอะไรน่ะเขา
ครับผมนะ
จับตอนหมดเนาะเป็นขันทีเนาะที่อยู่ในวัง
มันต้องตอนหมดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ มันต้องตอนหมดนะครับนะเพราะอะไรครับ อ่าเพราะอะไรทีนี้มันคุยเสี่ยวผู้โวอยู่เหมือนเดิมไงครับพี่น้อง เอฟ ซี มันก็ค้นคือกันนี่แหละแม่นบ่แกว่าตุ้มผ้าเหลืองซื่อๆแม่นบ่ อ่า
ใช่ใช่พระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบคือพระพุทธรูป
อ๋อใช่ไหม อ่าพบของดีที่ไม่เคยพบอดใจไม่อยู่ไว้ของดีบัดนี้ขาวหยวกคุณพูดนี่แหละบัดนี้ <laughs> อ่านะครับบัดของบัดกระบิ่งน้อยกระบิ่งใหญ่ก็กระบิ่งบัด สองพระมือจ้างบัดนี้ครับไฟหน้าบัดโอ้ยกลับมาห้าว <laughs> ห้าววันหัวเด็กน้อยพุ่นแหล้วครับบัดนี้มันสิอดใจได้ติ
พ่อเปล่า
อืม นะเขาจะอดใจได้บ่เปิดเบิ่งบัดนี้ครับเซ็กโฟนแล้วบัดนี้วิดีวิดีโอคอลแล้วบัดนี้ สิเอาเท่าไหร่เงินน่ะบัดนี้แล้วแล้วบัดนี้สิเอาเท่าไหร่บัดนี้ เออเออค่ะหนูขอหน่อยค่ะสักสี่สิบล้านหน่อยค่ะนะขอมาลงทุนหน่อยเออเดี๋ยวโอนให้นะ แม่ติดแย้มก็ใจถึงพึ่งได้ <laughs> เออนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะใจถึงพึ่งได้ <laughs> เออนะบ่าวเดียวสวัสดีครับ เอออันนี้แหละครับนะที่แย้มโอนไวนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะเพราะอะไรก็มีการหลอกล่อแหละทีนี้ทำมันทุกช่องทางหรอกครับพี่น้อง เออ เออ อะไรพี่คุกกี้โหนกแบนห้ามทักมาเด้อ <laughs> มันก็เป็นแบบนั้นแหละเงินมันสิหลายเท่าใดครับมันก็ย่าเอาหมดแล้วผู้หญิงนั่นน่ะ มันก็ย่าเอาหมดแหละคือว่าเพิ่นสิเขาสิมักเพิ่นว่าเฒ่าบ่ตายแล้วครับพี่น้อง <laughs> เจ็ดสิบกว่าแล้วแต่ว่าบ่ปึกบ่หนาเนาะโอ้ย อ่ากินข้าวสุกก็บ่ตายซื่อๆเนาะ <laughs> อ่านะต่างจังหวัดบางองค์บางวัดก็ เปิดบัญชี เองแต่ชาวบ้านจะไม่ชอบอืมนะ ลำมันคือสิใหญ่เนาะนำเนาะ <laughs> นะครับเฒ่าแล้วคือว่าเขาสิมักเพิ่นติ ว้ายนะเขาสิต้องยอมรับสิบ่เก่งแหละอาชีพเขาจังซี่เนาะ ถ้าสิเฮ็ดเว็บพนอกพนันได้ติเจ้าก็คิดว่าจังซั่นเฮ็ดจั่งใดนะเขาสิ ให้ไปเล่นเว็บพนัน เออ อ้าวเขาก็โชว์เรือนหลอกเรือนร่างแล้วบัดนี้ก็ว้าวครับบัดนี้ เงินสิเหลือติ เออนะครับบ่เคยพ้อแบบนี้จักเทื่อบัดนี้โอ้ตะบะแตกเลยแหละครับ ตะบะแตกแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี เฮ็ดจะไดสิเอาเงินได้นั่นน่ะ คิดว่าเขาสิมักเพิ่นติโอ้ยตายนำบัดนี้ตายนำของ นะ สอนคนอื่นได้แต่ไม่สอนตัวเองไงครับอันนี้แหละครับต้องสอนตัวเองให้มันได้ก่อนที่จะไปสอนคนอื่นจะไปสอนญาติโยม อ่าอันนี้พูดได้เลย นะ